6 ตัว
หกตัวอืม
จ้ะ 316แล้วก็306 316แล้วก็306แต่มันว่าแต่เลข8เอา 306เอา 806รางวัลที่หนึ่งเลยตอนนั้น
ครับ อืม อืม
806รางวัลที่หนึ่งเลยตอนนั้น
โอ้
หลวงพ่อให้มาก่อไฟให้ก็เลยก่อให้ตอนมันฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนาะตอนนั้น
ครับ
เลยก่อไฟตรงนั้นก็เลยบอกหลวงพ่อเรียกหลวงพ่อมาให้ <laughs> มาหลวงพ่อผิงไฟ
อื
<laughs> บอกเลขลูกหลานด้วยเด้อทีนี้พอดีเห็นรถมันมาเนาะมาอยู่ใกล้เขาไม่บอกเลย
ม อืม
ไปไกลแล้วนู่นถ้าอยากได้รางวัลที่หนึ่งนู่นมองเอากับรถก็ว่า มอง
อ๋อ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตื่นขึ้นมาบอกเลข
99 97เลยนี่ถ้า 93นะโอ้63นะ
ฮะ ครับ
ว่าถ้าคนรู้จักเล่นก็ได้แหละ97เขา
อ๋อ
โอ้ยตรงนี้หอม
อ่ะตรงไหนห่มยายหาหม่องนั่งเนี่ยผมสิได้คุยกับยายถนัดถนัด
เจ้ นี่ไฟก็ขึ้นแล้ว ขึ้นจากน้ำนี่ทางนี้หอม
อ่ะหมูฮับไปทางฝุ่นไปเดี๋ยวให้ยาย คุยกับยายก่อน เออ
เฮ้ย
ถนัดถนัด
มาหายายทำไม
โอ้ยเป็นตะขังแท้น้อมื้อนี้นั่งใต้ต้นบักพร้าวเลย
ผมทึก <laughs>
<laughs>
ไอ้หมูเพิ่น
เพื่อน
ให้กับว่าทึก
นี่ ยายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นี่เนาะ
จ้ะ
อืม
ลูกชายเขาว่าไม่ให้อยู่คนเดียวเนาะตอนตกหลังคาเขาก็เลย
ครับ ตกหลังคาบ้าน
อยู่นู่น 4 เดือนเนาะ
ตก
หายค่อยยังหาย
โอ้ ตกหลังคาบ้านอยู่4 เดือนถึงหาย
จ้ะ เพิ่งจะหายนี่ก็เลยมาปลูกฟาร์ม
อืม อืม ครับ ก็เลยสิมาตามเลขความฝันของยายนี่อีกล่ะ
ไม่ได้ฟันเลย
ยัง
ฟันแล้วก็ลืมฟันนะแต่มันลืมเมื่อคืน
ฝันเป็นจั่งใดฝันเมื่อคืนเออ
ฟันแล้วลืมว่ะ
อืม
<laughs> ลืม จ้ะ แต่จำแต่ตื่นขึ้นมาก็เลยลืม
อืม
<laughs>
งวดที่แล้ว
แล้ววัวลงน้ำมาไฟลงน้ำก็เลยมัน
เป็นจั่งใดนะครับผมยาย งวดที่แล้วมีคนได้โชคได้ลาภนำยายบ่ครับ
ได้แล้ว
เขาก็ได้กันอยู่
<laughs> ยายมันนี่เนี่ย
อ๋อยายมณีได้
จ้ะ
อืม
สามมันสามตัวมั่งสามตัวก็ออกสองครั้งเขาก็ได้เลย
ครับ
สามตัวมั่งสองตัวมั่ง
อืม
จ้ะ ตอนนั้นก็ตอนมาอยู่ใหม่ๆหลวงพ่อบอกเนาะ
ครับ
7 ตัวแล้วว่าเลข8เลข3ว่าแต่เลข8
อืม บอกเจ็ดตัวเลย
จ้ะเอา6 ตัว
หกตัวอืม
จ้ะ 316แล้วก็ 306แต่มันว่าแต่เลข8เอา 306เอา
ครับ อืม
ครับผม
806รางวัลที่หนึ่งเลยตอนนั้น
โอ
โอ้้
หลวงพ่อให้มาก่อไฟให้ก็เลยก่อให้ตอนมันฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนาะตอนนั้น
ครับ
อืม
เลยก่อไฟตรงนั้นก็เลยบอกหลวงพ่อเรียกหลวงพ่อมาให้ <laughs> มาหลวงพ่อผิงไฟ
อื
<laughs> บอกเลขลูกหลานด้วยเด้อทีนี้พอดีเห็นรถมันมาเนาะมาอยู่ใกล้เขาไม่บอกเลย
ม อืม
ไปไกลแล้วนู่นถ้าอยากได้รางวัลที่หนึ่งนู่นมองเอากับรถเขาว่า
โอ
มอง้ไปกับว่าแต่เลข3มัน806นะ
โอ
ครับ
้
<laughs> เลข3เลข3ทีนี้ว่ามันมี306แต่ว่าแต่เลข3ว่าแต่เลข8
ครับ อืม
ครับผม
ลืม
อย่าลืม
ที่บอกว่าหลวงปู่นี่คือเป็นหลวงปู่สวง
จ้าเคยอยู่
ใช่ไหม
มาอยู่นี่
แกเคยมาอยู่ตรงนี้เลยบ่ยาย
อยู่ 2 ปีมั่ง3ปีมั่งก็ไปเนาะไปแล้วก็มา
อืม
อ๋อครับผม
เคยอยู่ตอนหลวงพ่อยังใส่ชุดขาวเนาะ
ครับ
อืม
ผมก็ยาวตอนนั้นชุดผมยาวหลวงพ่อ
ครับผม
อืม
สวง
ครับ
ครับ
ตอนนี้มันมีป่าเนาะตอนนั้นมาอยู่ในกระท่อมใหม่ๆจ้า
แถวนี้เป็นป่าหมดเลยบ่ยาย โอ้ ครับ เดี๋ยว คุณยาย งวดนี้เป็นยังไงบ้างต่องวด
<laughs> ต่องวดยังไงบ่ก็อันนี้
ต่องวด อ่ะยังไงก็บอกลูกหลานแน่ต่องวดเพื่อมันถือ
<laughs>
<laughs>
นั่นกัน15 14วะ14 15อะไรแหละ
14 15
14 15
จ้า
เนี่ยชอบหนึ่ง
ต่อนี่นะจ้า
อืมต่องวด
ต่องวด
ต่องวดเนาะ
ครับผม
แต่เกณฑ์นะเกณฑ์ได้มันมี15นะ14 15นะ
เกณฑ์ได้มี 15
เกณฑ์ได้ด้วย
จ้า
อืม
หลัก5
ชอบหลักห้า
จ้า เลย15เลยวะ
15 14เนาะ
จ้า
อืม
เลขของยายเกณฑ์ได้
จ้าเกณฑ์ได้
อื
เป็นเลข
ม
หลักห้าหลักห้า
เก่ง
ชอบหลักห้า
หลักห้าจ้า
อืม
แต่มันได้15แล้วก็เลย
15
นี่
ชอบหลักห้า 15 14
16จ้า ตอนนั้นก็เนาะว่า ก็ได้ว่ายายก็ไม่ได้ทุกเยอะเนาะเอาเล่นแต่5
ครับ
บาท6 บาท
ครับ
ครับผม
มันเลยมันทุก5
อืม
บาทเนาะ97 79
ครับ
อืม
ก็อันนี้63ก็เลยแปลว่า มัน67นะเอา97
อืม
ครับผม
ตอนนั้นมัน63เนาะเขาบอกว่า66ก็เพราะอันนี้ มันออก98พอดีสลับว่า99บ่ว่าก็เลยว่า98กับ78
อืม
7 76ตอนนั้นก็เลยว่า7เอา97
ครับ
ครับผม
อืม
จ้า เลข3มันเหมือนเลข7เนาะ
ครับ
ก็เลยสลับมา <laughs> ได้97ถ้าคนเขารู้จะเล่นนะก็เขาอันนี้ได้นะ97ตอนนั้นมัน 63นะ
ครับ อืม
ครับผม
<laughs> ก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ฟันก็เลยลืมตื่นขึ้นมาก็ลืม
ลืมความฝันเลยใช่ไหม
จ้ะลืมความฝัน
แต่ก็อย่างน้อยก็มีตัวเลขอยู่เนาะ
<laughs>
ครับผม
มาเร็วก็ใกล้ๆจะออกว่ามันจะได้
ผม ชอบต่องวด
ชอบท้อง
ชอบ
โอ
ยายช้อบฝันแม่นยายชอบฝันแม่นต่องวดก็เลยรีบมาเลย
จะตัง ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ฝันฝันนะแต่มันลืมตื่นขึ้นมาก็ลืม
เอาแค่ว่าเลขชอบก่อนแหละเนาะ
<laughs>
ชอบก็คือ 1
หลัก
หลักห้า
จ้ะ151อันนี้1415นี่แหละ
1415
1415นะครับผมเป็นเลขชอบ
ครับ
จ้ะ
ได้ชอบ 1415
มันเกณฑ์ได้ 15 14 15หลัก4
ครับ
15
หลักสี่ด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับ ยาย
ได้แค่นั้นแหละถ้า
แค่นี้
เกณฑ์ได้มันตกว่าหลักอะไรหลักอะไรมันก็ได้มาแหละ
ครับ
นะถ้าไม่หนึ่งก็ห้าแหละมันมา
ถ้าไม่หนึ่งก็ห้าแหละงวดนี้
จ้ะ ต่องวด
แต่ที่ จะให้คุณยายเขียนใส่อะไรก็ไม่มีที่เขียนมา
ถ้า อ อกแล้วก็เขียนเลยเนาะ
เขียนไว้เลย
นี่ จ้ะ เกณฑ์อันนี้เลยเกณฑ์เอาสแกนเอานะ
เกณฑ์ได้เลย สแกนยายสแกนเอาเลย
สแกนเอาเลยออกก็สแกนเลย
ครับ
ครับผม
ทีนี้มันหลักมันได้หลักอะไร มันลืมหลักห้าบอเลยหนังหนึ่งก็ลืม
ครับ1415เนาะสแกนได้ 1415เอา
จ้ะ
1415
ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ยายเล่าก่อนนะครับผมที่บอกว่าได้ที่ว่าเกิดกับยายจริงก็คือตายแล้วฟื้นเนาะ
ครับ
ครับผมเผื่อ FC ที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมยังไม่รู้
ชมไหมใต้ละฝืนเป็นจังใต้จังได
ประวัติของยายเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับยาย
จ้ะเรื่องจริง
ครับผม
พ่อเขาเก็บผลไม้มาจากป่านะเขาถักยาเป็นเครื่องบ้านนะ
ครับผม
ครับ
สามคนสองคนเขา ห้ามมาก็เขาถือผลไม้ที่อยู่ในป่าเนาะถือก็
ครับ
เขาบังเขาโยนใส่
โยนใส่เลย
จ้ะเขาเลยตาย
โยนใส่ตรงถูกตรง
ตรงนี้
โอ้ที่เป็นรอยแผลเป็น
ขาด
ตรงแผลเป็นนี่เลย
จ้ะ เขาอันนี้แล้วก็เขาก็ห่อไว้ในศาสตร์เนาะสมัยแต่ก่อน
ครับ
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 ได้น้องคนหนึ่ง ก็วิ่งไปเอาก็ลุงอยู่หลังเขาไม่ได้อันนี้นะ
ครับ
เขาไม่ได้โยนโยนแต่พ่อข้างหน้าบังมันบังเนาะที่เขาอันนี้ไม้นะ
ครับ
ครับ
เขาละหามไม้มา
ครับ
ครับ
โยนทับยายเลย
เขาก็โยนใส่เลยจ้า <laughs> ตาย
ทับหน้าตรงนี้เลย
ตรงนี้กับขาดนี่เนาะมันขาดอันนี้ พอดีตาเขาเป่าจอด
ขาดหมด
<laughs> สมัยแต่ก่อน้
โอ สมัยแต่ก่อนใช้วิชาเป่าเอา
ถ้าสมัยนี้เขาก็เย็บเลยเนาะ
ครับผม
โอ้คนสมัยแต่ก่อนนี่ก็เก่งเนาะ
จ้ะ จ้ะ เก่งตานะ
เป่าเฉยๆนี่ จอดเลย
เขาจอดนี่เขาเอามาจอดฟันหักหมดเนาะ จ้ะ
ครับ
ถึงขนาดกับตายจนจะไปเผาแล้วเนาะ
ใต้แมนใต้
จ้ะเขาห่อไว้กับนี้กับแม่เขาว่า แต่ก่อนว่าจะเอา5 วันนะครับพอดีเขาว่า3 วันก็ได้เด็กนะเนาะ
อืม
เลยก็ห่อไป3 วันทีนี้ก็เขาว่าจะเอาไปเผา
อืม
เขาไม่ได้เผาดอกเขาจะทมเนาะสมัยแต่ก่อนนะ
อืมฝัง
ฟังเขาฟังไว้เลยแบบไปเขาจะฟังแล้วพอดีเอานำขมิ้นเลยรดเนาะเขาเปิดออกเขาก็รด
อืม ครับ อืม อืม
พอดีก็เห็นหัวใจบันนี้ตรงนี้ <laughs> ตรงคอตรง
อื มตุ๊บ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 อยู่
จ้ะเลยตาเขาเอามาก็เลยตาเขาเป่าจอดก็เลยอยู่ทุกวัน
อืม
ตอน
ครับ
3 วันเนาะ
นี้ ตอนนี้คุณยายอายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
68แล้ว69เลย
68 69
69แล้ว อืม
พอดี68เนี่ยเนาะ89เนี่ยแต่มันออก89ด้วยอ่ะพศ
ครับ ครับพศด้วยเนาะอืม
เออ ครับผม
98
ครับอืม
<laughs> ก็พศ
อ่ะทิ้งท้ายด้วยเลขคุณยายเนาะทีนี้เนาะ
น่ะ
ครับผม
ก็คือเลขเอาให้ยายบอก FC ดีกว่า งวดนี้ ต่องวด
<laughs>
คือเลข
จ้ะ
คือเลขหยังยาย
ก็เอา45กับ15เอา14 15นี่แหละแค่นี้จ้ะ
45
4นะ
14 15 จ้ะ
14 15 เนาะ
ครับผม
อ่ะ
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
<laughs>
อ่ะถือว่า
แต่ฝันมันลืมเนาะตื่นขึ้นมานะฝันว่าอะไรลืม
บ่ ถือว่ายายให้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ
<laughs> จ้ะแนวทางเฉยๆไม่รู้หรอก
งวดประจำวันที่ ยายเลขออกไปเลขออกวันที่2เด้องวดนี้2พฤษภาเด้อ ครับ อ่ะขอบคุณคุณยายหลายครับผมอ่ะฝาก FC สวัสดีครับ 1415เด้อ
ว่า จ้าจ้า ขอบคุณจ้า